จากคนขายปลาล้มละลาย สู่มหาเศรษฐีเจ้าของไดโซะ คุณยาโนะ ฮิโรทาเกะ ประธานบริษัทไดโซะซังเงียว ร้านค้าที่ขายสินค้าราคา หกสิบ บาททุกชิ้น หรือร้าน หนึ่งร้อย เยนในประเทศญี่ปุ่น หลายคนคงจะรู้จักกันดีนะครับ กับร้านไดโซะที่ขายของราคาเดียวหรือใช้ One Price Strategy เพื่อการสื่อสารทางการตลาดให้เข้าใจนะครับว่า ขายสินค้าราคาเดียวเข้ามาจะดูสินค้าชิ้นไหนก็ราคาเดียวคือ หกสิบ บาทเท่านั้นในประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็จะเป็น หนึ่งร้อย เยนนั่นเอง ซึ่ง ประธานบริษัทไดโซะเนี่ยก็กล่าวว่าผมล้มเหลวมาหลายครั้ง มันทำให้ผมคิดว่าไม่ว่าผมจะพยายามทำอะไรก็ตาม มันก็คงจะไม่สำเร็จ ยิ่งในช่วงยุคเงินเฟ้อ ผมคิดหลายครั้งว่าจะเลิกทำมันซะ มันดูไร้สาระที่จะขายของในราคาเดียว แต่ผมก็เดินหน้าต่อไป เพราะคิดว่าคงไม่มีอะไรที่ผมทำได้อีกแล้ว ก่อนจะกลายมาเป็นไดโซะที่มีชื่อเสียงในทุกวันนี้นะครับ คุณยาโนะก็เคยล้มละลายจากการทำบริษัทเพาะเลี้ยงปลาสายพันธุ์ฮามาชิหรือปลาหางเหลืองมาก่อนนะ ซึ่งเป็นบริษัทที่รับช่วงต่อมาจากพ่อตาในช่วงที่คุณยาโนะมีอายุ ยี่สิบหก ปี การล้มละลายครั้งนี้สร้างหนี้สินเป็นจำนวนกว่า เจ็ด ล้านเยน ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก สอง ล้านกว่าบาทครับ คุณยาโนะและภรรยาตัดสินใจพาลูกหนีจากฮิโรชิมาและหนี้สินที่มีมุ่งหน้าเข้าสู่โตเกียวนั่นเอง สมัครงานตามบริษัทเอกชนต่างๆ เช่น พนักงานโบลิ่ง พนักงานขายสารานุกรม ที่ซึ่งก็ทำได้ประมาณ สาม เดือนแล้วก็เลิก เพราะเขาคิดว่าเขาไม่เหมาะกับสายงานนี้ แล้วก็ย้ายไปทำงานในบริษัทรีไซเคิลขยะ ซึ่งก็ถือว่าได้รับค่าตอบแทนที่ดี เขาสามารถทยอยจ่ายหนี้ที่ติดค้างไว้อยู่ได้บ้างนะครับ แต่สุดท้ายก็ต้องกลับไปที่ฮิโรชิมา เมื่อพ่อตานั้นขอมาทำให้เขาต้องหางานใหม่ แต่เขาก็โยกจากงานนั้นไปงานนี้เปลี่ยนงานไปเรื่อย นับรวมๆก็มากกว่า เก้า งาน จนวันหนึ่งได้มาพบกับผู้ที่ขายสินค้าบนรถจักรยาน เขารู้สึกสนใจในงานด้านนี้ จึงขอเข้าร่วมเพื่อศึกษาเรียนรู้ ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อคุณยาโนะมีอายุ ยี่สิบเก้า ปี เขาเปิดร้านที่ชื่อว่า ยาโนะโซเทน หรือร้านยาโนะขายสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไป ยกสินค้าจากท้ายรถบรรทุกที่ภรรยาเป็นคนขับออกมาตั้งโต๊ะขายอยู่แถวๆหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง เขาซื้อสินค้าจำนวนมากในราคาถูกจากบริษัทและโรงงานต่างๆ ที่พยายามจะระบายสินค้าที่คนไม่ค่อยจะนิยม หรือด้วยปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ได้สินค้ามาในราคาถูก ซึ่งก็เอาสินค้าพวกเนี้ยไปขายต่อโดยมีกำไรเล็กน้อย เขาแทบจะจัดการทุกอย่างด้วยตัวเขาเอง ตั้งแต่การเลือกสินค้า การตั้งราคาสินค้า การจัดวางสินค้า การเลือกสถานที่ตั้งร้าน หลังจากทำไปได้สักพัก เขาก็เกิดความคิดที่จะปรับให้สินค้านั้นมีราคาเท่ากันทั้งหมด เพื่อให้ง่ายต่อการบริหารจัดการ โดยเฉพาะเรื่องการทำป้ายราคาสินค้าที่ทำให้ปวดหัว สุดท้ายจึงกลายมาเป็นร้าน หนึ่งร้อย เยน ร้านที่ขายสินค้าทุกอย่างในราคา หนึ่งร้อย เยนเท่ากันทั้งหมดนั่นเองครับ ซึ่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เขาได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นไดโซ และได้ทำการจดทะเบียนอย่างถูกกฎหมาย และชื่อของร้าน หนึ่งร้อย เยนก็เริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นนั่นเอง แต่ผลการตอบรับในช่วงแรกก็ไม่ได้ดีมากนัก โดยความที่สินค้านั้นมีราคาถูก ทำให้ลูกค้าหลายคนเชื่อว่าสินค้าเหล่านั้นไม่มีคุณภาพ เมื่อคุณยาโนะได้ทราบเช่นนั้น ก็ไม่ลังเลที่จะปรับปรุง แล้วก็พัฒนาคุณภาพของสินค้าให้สูงขึ้น เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความประทับใจในเรื่องของคุณภาพสินค้าของร้าน หนึ่งร้อย เยน โดยเพิ่มต้นทุนของสินค้าให้สูงขึ้นไปอีก ถึงแม้จะได้กำไรที่น้อยลงก็ตามที เรื่องคุณภาพนั้นสำคัญที่สุด เป้าหมายของเขาก็คือจะไม่ขายของที่มีคุณภาพต่ำ สินค้าจะต้องดูดีและมีคุณภาพ ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บริษัทไดโซะได้มีการเปิดสาขาตามห้างสรรพสินค้า ลักษณะเหมือนปัจจุบันที่เราพบเห็นร้านไดโซะนั่นเองนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานี้แหละ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เกิดวิกฤตฟองสบู่แตก ทำให้หลายบริษัทก็ต้องปิดตัวลง แต่ไม่ใช่กับร้านไดโซะนะ ร้านไดโซะได้รับการตอบรับที่ดีมาก จนรายได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว บวกกับสื่อต่างๆที่ให้ความสนใจกับร้านแห่งนี้ ทำให้ร้านนี้มีชื่อเสียงโด่งดัง และกลายเป็นที่จดจำต่อคนทั้งประเทศภายในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ต่อมาบริษัทไดโซะก็ได้มีการเพิ่มสาขาและเพิ่มสินค้าให้เยอะมากขึ้นไปอีก ซึ่งสินค้านั้นก็มาจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นเซรามิกจากอิตาลี แก้วจากอังกฤษ ฝรั่งเศสและเกาหลี ขวดโหลจากออสเตรีย ตะกร้าไม้ไผ่จากเวียดนาม และสินค้าอีกมากมายจากจีน ผ้าขนหนู ชา กาน้ำชา เครื่องสำอาง น้ำหอม อุปกรณ์อาบน้ำ ซองปากกา ดอกไม้ปลอม ขนตาปลอม นาฬิกาที่เขี่ยบุหรี่ ถาดเก็บของ อุปกรณ์เครื่องครัว ถังขยะ และก็อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆอีกมากมาย ธุรกิจร้านไดโซะก็ยังได้ถูกขยายไปยังต่างประเทศอีกด้วย แต่คุณยาโนะก็มีแผนที่จะค่อยๆขยายธุรกิจไปที่ตลาดต่างประเทศอย่างช้าๆ แทนที่จะขยายธุรกิจอย่างรวดเร็ว เพราะเขาเชื่อว่าร้านไดโซะนั้นคือศัตรูของเขา เขาต้องบริหารด้วยความหวาดกลัว เขากลัวความโลภจะเข้าครอบงำ เพราะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในการทำธุรกิจ เขาจึงต้องคอยระวังและรักษาหลักการที่เรียบง่ายของเขาอย่างเคร่งครัด นั่นก็คือการอ่อนน้อมถ่อมตน ทำงานหนักแล้วก็ขยันหมั่นเพียรนั่นเองล่ะครับ ซึ่งคุณยาโนะฮิโรทาเกะก็กล่าวว่าธุรกิจมันก็เป็นเหมือนกับการปีนภูเขาลูกหนึ่งนะครับ ก็คือการปีนภูเขา บทเรียนของการปีนภูเขาที่ได้เจอก็คือความยากลำบากและการที่ต้องดิ้นรน และเมื่อคุณไปถึงจุดยอดสูงสุดแล้ว คุณก็จะรู้สึกขอบคุณภูเขาลูกนั้นนั่นเองล่ะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ จากคนขายปลาที่ล้มละลาย กลายมาเป็นมหาเศรษฐี เจ้าของไดโซะหรือที่เรารู้จักกันในของราคา หกสิบ บาทนั่นเองครับ ในประเทศไทย แต่ถ้าในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็จะเป็นของที่มีราคา หนึ่งร้อย เยนนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างในการต่อสู้ชีวิตนะครับ จากการล้มละลายนำไปสู่การทำธุรกิจใหม่ใช้กลยุทธ์ในการทำก็คือการตั้งราคาเพียงราคาเดียวหรือ one price strategy เพื่อให้ลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาเลือกแล้วก็ราคาเดียวหมดสามารถคำนวณแล้วก็คิดได้ ก็เป็นวิธีการที่ง่ายๆที่เข้าใจได้ง่ายนะครับ สุดท้ายแล้วที่สำคัญก็คือคุณภาพของสินค้า ก็ต้องควบคุมคุณภาพสินค้าให้ซื้อไปแล้วก็ใช้ได้ดี แล้วก็ใช้ได้นานแบบนี้แหละครับ ก็เลยทำให้ธุรกิจไดโซะนั้นเติบโตอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นมหาเศรษฐีนั่นเองละครับ ก็ถือเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วท่านผู้ฟังนะครับ เคยใช้เคยซื้อสินค้าจากไดโซะไหมดีไม่ดียังไงครับ แล้วก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ง่ายไหมที่ตั้งราคาเพียงราคาเดียวนั่นเองครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ จากคนขายปลาล้มละลายสู่มหาเศรษฐีเจ้าของไดโซะ